เลยมันคือกรีกกับโรมัน แต่ว่าเรียกง่ายๆเลยคือเหมือนสินค้าโอท็อปเลยอะ
ค่ะ
เป็นเทคนิคประจำเมืองประจำตำบลครับไอ้พวกเมืองพวกตำบลพวกนั้นน่ะเดี๋ยวนี้ก็คือแตกไปอยู่ในเขตปกครองประเทศต่างๆหมดละ นะครับเมื่อก่อนมันก็เป็นแบบเมืองขึ้นกรีกกับโรมันเดี๋ยวนี้เมืองขึ้นก็ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นแล้วไงก็คือไปอยู่ในเขตปกครองประเทศต่างๆก็จะกลายเป็น เลยเรียกว่าตรงเนี้ยอ่ะสเปนก็ไม่เชิงหรอกถูกไหมมันเก่ากว่าประเทศสเปนเลยไหนๆพูดถึงตัวนี้แล้วเทคนิคตัวนี้นะเรียกว่า Solera ภาษาสเปนเลยครับ Solera กล่าวว่าทุกครั้งที่เราเอาไวน์ออกมาจากถังไม้โอ๊คครับเราจะเอามาแค่2ใน3ของถังพอละ เหลือ1ใน3นอนก้นทิ้งไว้ก่อน นะครับเสร็จแล้วปีหน้าเก็บองุ่นของใหม่มาเททับของเก่าลง ฟังไกลตัวไปนิดนึงนะเอาแบบใกล้ๆตัวก็ได้เคยได้ยินไหมเอ่ยจะอยู่แถวแบบเยาวราชเจริญกรุงอะไรเงี้ยเมืองเก่าๆอ่ะที่เขาบอกว่ามีกระเพาะปลาขาหมูนะครับหูฉลามจักรพรรดิอะไรเงี้ยก็บอกว่าอุ้ยทำตั้งแต่รุ่นปู่อ่ะโลสะเพาเข้ามา
ค่ะ
ยันป่านเนี้ยยังไม่เคยปิดเตาเลยครับ ไม่เคยล้างหม้อด้วย
อ่า
คือเขาเก็บน้ำซุปก้นหม้อเนี่ยไว้ทุกวันทุกวันแล้วก็เททับมาเรื่อยๆกลายเป็นเอกลักษณ์ประจำร้านของเขาเลยตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับผลลัพธ์ออกมาเป็นลายตัวนี้นะครับ aromatic wine
อืม
aroma เขาจะมีกลิ่นอายการหมักที่เป็นของเขาเลย องุ่นอย่างเดียวเพียวๆอ่ะไม่ได้ใส่อะไรลงไปเลย
หอมกลิ่นองุ่นเนาะ
นะครับกลิ่นตัวนี้นะครับผมคือกลิ่นแบบเมืองร้อนอีกแล้ว เช่นเดิมเลยนะคือเราอยากให้มันเป็น character ของความเป็นเมืองร้อนค่อนข้างเยอะนะครับกลิ่นถ้าให้บรรยายง่ายๆสุดเลยนะ
ออกมะลิ
ครับเหมือนดอกไม้เหมือนเครื่องหอมเมืองร้อนอ่ะอบเหมือนบุหงาสาลีเหมือนนึกภาพถุงดอกไม้แห้งนะครับ diffuser ที่แบบเป็นดอกไม้แห้งแบบสไตล์ Asian อ่ะ character นี้เลยซึ่งไอ้กลิ่นพวกนี้อย่างเงี้ยนะครับเหมือนพวกเครื่องหอมอะไรด้วยก็คือเราก็แบบมันคือไอคอนบ้านเราเลยถูกไหมนะใช้รับแขกต่างชาติไหว้พระไหว้ครูอะไรเงี้ยนะครับตัวนี้เคยไปร่วมงาน Le Cordon Bleu ด้วยนะครับสถาบันอาหารของฝรั่งเศสตอนไปร่วมงานนี้ก็คือพวงมาลัยดอกไม้เนี่ยห้อยคอแล้วก็ไปเทที่งานงั้นเป็น character ของเขาไปเลย เอาละ
รู้มาก
ลองไหม limited edition เริ่มไหวไหม
ยังได้
โอเคได้
ได้
<laughs> ยังได้อยู่
นะครับ
ติดใจแล้วติดใจแล้ว
แต่ ไม่เป็นไรนะถ้าไม่หมดเทได้นะสมมติอุ้ยอันนี้ฝาดแต่อันนี้หมดอุ้ยฝาดเกินจะเทเลยก็ไม่ว่ากันเดี๋ยวลองดูก่อน
ค่ะ
ติด
ถ้าไม่หมดเทใส่นี่
เอ้า
ติดใจแล้วติดใจ
limited edition limited edition นะครับผมอ้าวนะครับ
Limited Edition Limited Edition
โทษทีนะครับ limited edition ทำน้อยมากผลิตมานะอย่างละ900
ขวด
แต่ใช่ครับ900ขวดแต่นะครับที่นี่จริงๆแล้วงานหลักของเราก็คืองาน OEM หมายถึงว่างานรับจ้างผลิตอ่ะ คืออย่างที่เห็นเนี่ยครับฉลากเยอะแยะเลยเห็นไหม
ค่ะ อ่า
ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผมทั้งหมดเลยนี่คืองานเราหมดเลยนะแต่ตีแบรนด์ให้ลูกค้า
ค่ะ
ตีแบรนด์ให้ลูกค้าหมดเลยนะครับเป็นแบรนด์ของลูกค้าหมดเลย คราวนี้ครับผมพวกนี้เราตีแบรนด์ให้ลูกค้าไปค่อนข้างเยอะแล้วตัวนี้นะเหลือขายเองนะ100ขวด
อืม
รวมที่เราขายอะไรเนี่ยตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ100ขวดตัวนี้เหลือประมาณ200ขวดที่เหลือคือเป็นแบรนด์ลูกค้าไปหมดแล้ว นะครับงานหลักจริงๆที่นี่ของเราครับงาน OEM ก็คืองานรับจ้างผลิตนะครับผมตีแบรนด์ให้กับลูกค้านะครับข้อที่2ไม่ได้วางโชว์ด้วยทำไมล่ะอย่างที่บอกหนึ่งครับเอาใจคอไวน์มันต้องฝาดคราวนี้บางท่านไม่รู้ไง หยิบไปเลย บ่นเอ้ยไม่อร่อยเลยมันฝาดจังทั้งที่คอไวน์บอกว่าต้องฝาดฝาดสิดีตรงข้ามมันเลยเนาะข้อที่3ครับอันนี้สำคัญนิดนึงครับเขียนตรงคอตัวเริ่มเลยบอกว่า unfiltered แปลว่าไม่กรอง คือจากถังไม้โอ๊คครับลงขวดเลยทันที
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นจากถังไม้โอ๊กลงขวดเลยทันทีปุ๊บมันก็จะมีเศษองุ่นทั้งหลายอะ เปลือกองุ่นเมล็ดองุ่นอะไรติดมาบ้างถามพวกนี้กินได้ไหมได้ไม่เป็นไรเลยนะครับผมมันก็คือองุ่นอะกากองุ่นทั้งหลายอะแต่คือพวกนี้มันตีเป็นเครื่องดื่มเนี่ยเขาก็เลยแบบมันควรจะใสนะครับแต่ว่าถ้าไม่กรองปุ๊บมันก็จะติดมาบ้างตามธรรมชาติเขาทิ้งไว้เฉยๆมันลงไปอยู่ตรงก้นเดี๋ยวเราลองดูนะเดี๋ยวผมเทให้มันใสแต่บางท่านไม่รู้ครับบางท่านอุ้ยไปเขย่ามันก่อนไปอะไรมันก่อนหรือว่าแบบคว่ำขวดกินอะตะกอนมันก็ออกมาแล้วเขาก็บอกว่าอุ้ยไวน์มีตะกอนไวน์ไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาคุ้นเคยกับไวน์ที่มาจากออสเตรเลียหรือนิวซีแลนด์หรืออะไรพวกนั้น
ใส่
ใช่เพราะว่าอะไรล่ะนะครับพวกนั้นเองเนี่ยเขากรองก่อนบรรจุ แลกกันอย่างเดียวเลยกรองปุ๊บมันได้ไวน์ใส แต่พอกรองปุ๊บนะสีกลิ่นรสชาติความเข้มข้น หายไปด้วยส่วนหนึ่งไม่ทั้งหมดแต่ก็หายไปส่วนหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่กรองอะไรเลย เข้มข้นแน่นอนพวกนี้ที่ได้ชิมมาเมื่อกี้อันนี้นะเรากรองเหมือนกันครับแต่ว่าเรากรองผ้าขาวบางเฉยๆซึ่งผ้าขาวบางตามันก็ไม่ได้ละเอียดมากมันก็จะมีรูนิดๆหน่อยเจอตะกอนเหมือนกันหมดทุกตัวแต่ว่าไม่เยอะเท่าคู่นี้ เอาละ Limited Edition ตัวที่1ครับเอาใจคอไวน์ทำยังไงดีนะครับเดี๋ยวนี้อย่างที่บอกครับถ้าแอบทำเอาขี้โกงเอานิดหน่อยก็คือปรุงเอา แต่อย่างที่บอกนะสีก็สีผสมอาหารกลิ่นก็กลิ่นผสมอาหารกินได้ไม่ผิดกฎหมายหรอกแต่ว่าส่งไปประกวดปุ๊บครับ หรือว่าคอไวน์กินปุ๊บเฮ้ยมันปรุงมา เขาก็ไม่โอเคนะครับ คราวนี้ทำไงดีให้เข้มข้นโดยไม่ต้องปรุงล่ะเราเลยใช้เทคนิคนะครับผมตัวนี้นะยืมเทคนิคจากทางอิตาลีมานะครับเรียกว่า double pasta
สีเข้มมาก
สีเข้มมาก
ใช่ double pasta ก็คือการใช้
ดมดิดมดิ
เนื้อ2เท่าต่อน้ำเท่าเดียว เนื้อ2น้ำ1
ผมว่ามันหอมเลยนะ
หอมนะ
เนื้อองุ่น2น้ำ1เพราะฉะนั้นพูดง่ายแทนที่ได้2ขวดมันเหลือขวดเดียวแต่ก็จะข้นกว่าเท่านึงอันนั้นก็ฝาดเลยอ่ะ
พี่ พี่นีซื้อไปฝากแฟนที่
ฝาดเลย
ให้เขาลองชิมไว้ว่าไวน์คนไทยกับ
ฝาดเลยไหมฝาดเลยเนาะอันเนี้ยนะครับผม แต่ก็ด้วยความที่ว่าอายุเขาก็ไม่น้อยแล้วก็ไม่ได้กินยากหรอก นะครับผมมันฝาดแต่มันไม่เฟื่อนนะฝาดเหมือนกันแต่ว่าก็ถือว่ายังทานง่ายอยู่นะ เอาละ
อ่ะได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่
อ้าวยังได้อยู่เนาะโอเคนะครับอย่างที่บอกครับจ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
<laughs> สงสัยจะได้ทุกตัว
ริงๆแล้วมันจะมีไวน์นะครับมันจะมีไวน์บางตัวที่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ฝาดอ่ะมันฝาดมากจนมันเฟื่อน
<laughs> อืม
นะครับคืออันนั้นแบบโอ้กินไม่ไหวเลยก็มีนะครับผมโอ้ฝาดจัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ของเราจริงๆถือพวกนี้ถือว่าฝาดแล้วแต่ว่าไม่ได้ติดเฟื่อนไงก็เลยกินง่ายนะครับฝาดกับเฟื่อนนี่คนละรสชาติกันนะ
ใช่
โอเค ขยับมาอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นตัวที่เอาใจคอไวน์อีกหนึ่งตัว แต่เรายืมเทคนิคจากทางฝรั่งเศสมาใช้ละเรียกว่าซังเยนะครับถ้าแปลตรงตัวเลยเนี่ยซังเยเนี่ยแปลว่าหลั่งเลือด
อืม
คืออะไรนะครับต้องย้อนกลับไปสมัยโบราณก่อนนิดนึงคือคนที่เขาทำไวน์สมัยก่อนเนี่ย นักบวชล้วนๆเลย เพราะว่านะครับมันมีความเชื่อเกี่ยวกับทางศาสนาด้วยตรงข้ามกับบ้านเราเลยนะครับศาสนาพุทธบอกแอลกอฮอล์ไม่ดีครับ
อ่า
ฝรั่งบอกไวน์คือเลือดพระเจ้า
อ่า
ใช่ไหมนะครับอ้าว นะครับหลั่งเลือดคืออะไรนะครับผมหลังจากที่เราทำให้องุ่นมันแหลกละเอียดเละเทะเหลวเปลวแล้วเนี่ย สมัยโบราณก็ขากระทืบเอาเนาะแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเหยียบกันไม่ไหวแล้วปีนึงเราเก็บทีเป็น10 ตันเลยแล้วก็ใช้เครื่องเป็นแท่นไฮดรอลิกแรงดันสูงแต่หลักการก็เหมือนกันเลยครับเมื่อกี้เหยียบก็นี่แหละแท่นไฮดรอลิกอ่ะอัดจนมันเละไปเลยนะครับอ่ะหลังจากนั้นปุ๊บก็เอาเละๆนั่นไปใส่ถังไม้โอ๊กแล้วก็เจาะรูถังครับ พอเจาะรูถังปุ๊บเกิดอะไรขึ้นนี่น้ำองุ่นสีนี้แหละ พุ่งไหลปี๊ดออกมา ถูกไหมนะครับไหลออกมาปุ๊บเขาบอกว่าเนี่ยสีมันเลือดเลย เลือดบูชายัญพระเจ้าแล้ว ทิ้งไว้สักพักหนึ่งทิ้งไว้สักพักหนึ่งพอมันเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆน้ำมันไหลออกมาก่อนใช่ไหมไอ้เนื้อกับเปลือกมันก็เริ่มไปอุดรูมันก็หยุดไหลออกมาเองอ่ะ
อืม
มันสมานแผลออกมาเองปุ๊บเพราะฉะนั้นไอ้ที่เหลือในถังเกิดอะไรขึ้น ก็เนื้อเยอะๆน้ำน้อยๆอีกแล้ว เขาก็เลยบอกว่าเนี่ยพิธีกรรมหลั่งเลือดของเขาไง นะ <coughs> ครับคือไอเดียเนี่ยเดียวกันเป๊ะเลยนะทำไงก็ได้ให้เนื้อเยอะน้ำน้อยแต่ว่าวิธีการ implement คนละอย่างกันเลย นะครับรายละเอียดปลีกย่อยเจ้าสองตัวนี้ก็เลยไม่เหมือนกันด้วยคือเป็นไวน์เข้มทั้งคู่ลองดูสีสิเห็นไหมสีเข้มทั้งคู่เลยเนาะ
ค่ะ
หนืดข้นทั้งคู่เลยแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยไม่เหมือนกันเลย
ดมไม่เฉยก็เมาแล้ว
ดมก็เมาแล้ว
เข้มสองตัวเลย แต่เข้มไม่เหมือนกันเข้มคนละแบบ
เอาแล้วที่ไปกินเนี่ยเจอแบบเผ็ดๆอ่ะ
พวกนั้นก็คือรสชาติเครื่องเทศค่อนข้างเยอะนะครับคราวนี้ไม่แล้วแต่ครับแล้วแต่องุ่นแล้วแต่สายพันธุ์เลยครับบางสายพันธุ์เนี่ยมันจะ
อ๋อมันปรุงไว้ไง
ผมว่าไอ้นี่อร่อยกว่า
มีความเป็นเครื่องเทศเยอะ
อร่อยค่ะ
นะครับผม
อร่อยกว่าอันนั้น
นะครับผมบางสายพันธุ์มันก็จะมีนะบางสายพันธุ์ที่แบบรสชาติเขาเรียกว่าโอ้ยมันเป็นแบบ องุ่นจ๋าๆเลยอ่ะเนี่ยอย่างพวกเนี้ยรสชาติองุ่นมากเลยพวกเนี้ยนะครับ grapey มากเลยมีความเป็นองุ่นมากบางตัวรสชาติเหมือนน้ำผักมากกว่า
แล้วไอ้ของชิลีอะไรเงี้ยนะ
ชิลีนี่แล้วแต่คนทำเลยครับชิลีมันจะมีช่วงหนึ่งที่ถือว่าเป็นไวน์ที่ค่อนข้างดีแต่ เหมือนกับที่อื่นๆทั่วไปถ้า นะครับรัฐบาลเริ่มไม่มีการควบคุมแล้วพอมันเริ่มมีชื่อปุ๊บมันก็จะแบบเอ้ยคนนู้นก็เปิดคนนี้ก็เปิดบางทีก็เริ่มมีพวกสีสัวไอ้พวกเกรดดีๆก็ยังมีอยู่
ซีซัวใส่นู่นใส่นี่
ใช่ครับถูกต้องนะครับถ้าอย่างยุโรปเนี่ยเขามีข้อกำหนดเลยไง ทำไวน์นะ มีข้อกำหนดที่เป็นของ EU กำหนดโดยรวมทั้งหมดเลยบอกว่าไวน์ก็คือองุ่นบวกยีสต์ใส่ถังไม้โอ๊กใช้เวลานานๆ ห้ามเติมทุกอย่างเลยเพราะนั้นไวน์ยุโรปก็ยังเป็นแบบเนี่ยเป็น traditional style กันอยู่ แต่นะครับบางประเทศเขาก็แบบ fix มีข้อกำหนดเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างเช่นสมมตินะฝรั่งเศสมีข้อกำหนดด้วยบอกว่าคุณห้ามรดน้ำองุ่นด้วย คือบอกแล้วแต่พระเจ้าให้จริงๆเลยเขาบอกว่าเนี่ยเป็น
ห้ามรดน้ำเลย
ห้ามรดน้ำต้นองุ่น
ถ้าอยู่บ้านเราตายแน่นอน
นะครับนะก็แล้วแต่ประเทศไงแล้วแต่ประเทศ
ไม่เหลือ
อืม
แต่อย่างสมมตินะครับออสเตรเลียเงี้ยครับทำอะไรก็ได้คือกินแล้วไม่ตายผ่านอย.อ่ะก็ได้จบแค่นั้น นะครับชิลีก็เหมือนกันไง เพราะฉะนั้นนะครับพวกนี้มันก็เลยแบบมีหลากหลายมากจริงๆแล้วไวน์ออสเตรเลียเนี่ยก็มีคือพูดง่ายจริงๆแล้วออสเตรเลียหรืออเมริกาอะไรเงี้ยนะครับ ไอคนดั้งเดิมของเขาเลยทั้งหมดเลยนะ
อืม
มันคือชาวเผ่า อเมริกาคืออินเดียนแดง
อืม อืม
คนขาวทั้งหมดอ่ะก็คือเป็นผู้อพยพมาจากยุโรปแล้วก็เอาวัฒนธรรมไวน์เนี่ยเข้ามา คราวนี้ก็จะมีกลุ่มที่ เขายังทำแบบต้นตำรับอยู่เพราะฉะนั้นไวน์ออสเตรเลียที่เป็นแบบต้นตำรับดีๆก็มีไวน์อเมริกาที่เป็นแบบต้นตำรับดีๆก็ยังมีแล้วก็มีเกรดที่เป็นแบบอุตสาหกรรมจ๋าเลยคือแต่งนู่นแต่งนี่ปรุงสีปรุงกลิ่นทำนู่นทำนี่มาลดต้นทุนทำให้มัน
อืม
character ออกมาเหมือนไวน์ แล้วก็มาขายก็มี
แล้ว
นั้นมันก็เลยแบบ
ไอตัวบินทูนี้ถ้ามันมาเทียบ
โอ้
เป็นตัวไหน
บินทูครับบริษัท
คนละคนละเกรด
โวลเกตเลยใช่ไหม
คนละเกรดอะไรบินทูครับบริษัทชื่อว่า
คนละเกรด
Penfolds นะครับ
อืม
Penfolds เนี่ยเป็น trading company
อืม
คือ เขาใหญ่มากรวยมาก คือเขาไป take over
อืม
ทั้งไร่ทั้งโรงงานอะไรอย่างเงี้ยหลายๆที่ครับแล้วก็มาทำการตลาดเอง
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับไอเพนบินทูเนี่ย
อืม
ไปลองพลิกหลังขวดดูลองอ่านดูแต่ละขวดมาจากคนละที่กันด้วย
อืม
พอเขามี โรงงานหลายแห่ง
อืมอืม
เขามีโรงงานหลายแห่งก็เอาง่ายๆมัน
เพราะ เวลาเมามาแล้วรสชาติมันก็มันลืมแล้วไม่รู้ <laughs>
เอาง่ายๆเหมือนโค้กก็ได้เหมือนโค้กก็ได้
เออ
สูตรเดียวกันหมดแต่ว่าโค้กแต่ละประเทศยังรสชาติไม่เหมือนกันเลย
เออ
นะครับบางคนบอกโค้กญี่ปุ่นอร่อย อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยนะครับใช่ใช่ประมาณนั้นแล้วแต่
จริงค่ะ แฟนต้าเหมือนกันแฟนต้าน้ำส้มอ่ะฮอลแลนด์อื้อหือกินไม่ได้เลยอ่ะ
อ่า เหรอ
แต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกัน
อืม
ทั้งๆที่สูตรเดียวกันหมดเลย คือนะครับพูดง่ายน้ำมันคนละรสชาติคือน้ำที่เอามาทำอ่ะ น้ำประปานั่นแหละที่มันเอามาทำอ่ะนะครับก่อนเอามาผ่านเครื่องกรองน้ำมันคนละรสชาติกันพอมามันก็เลยไม่เหมือนบางคนบอกว่าโค้กญี่ปุ่นเนี่ยอร่อยมากเลย อะไรเงี้ยอร่อยกว่าโค้กอเมริกา นะครับผม
อืม
ประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นว่า ไวน์ก็เหมือนกันคราวนี้อย่างที่บอกครับบินทูเนี่ยพลิกหลังขวดเขียนเขาบอกเลยนะ
อืม
ว่าผลิตที่ไหน
อืม
มาจากคนละที่หมดเลย แต่ละที่รสชาติไม่เหมือนกันด้วยแต่สูตรเดียวกัน
อืม
นะครับอย่างที่บอกเพนโฟนี่บริษัทใหญ่มากเลยนะเป็นบริษัทไวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
นะครับแล้วเขารวยมากมันมีเกรดที่แบบดีสุดยอดของเขาเลยนะก็คือเขาไปซื้อ ไร่ไวน์บวกปราสาท นะครับ château อ่ะปราสาททั้งหลังเลยอ่ะที่ฝรั่งเศส
อืม
อืมอืม
แล้วก็ทำเป็นไวน์ตัวท็อปของเขาออกมา
อืม
แล้วก็กลายเป็นไวน์ที่แพงที่สุดในโลกเลยนะ
อืม
นะครับผมตัวนั้นก็คือยังยี่ห้อเป็นโฟเพราะว่า
บวก
ก็คือเขาไปเทคโอเวอร์นั้นมา
บวกราคาของปราสาทไปด้วย
ครับเขาไปเทคโอเวอร์บริษัทนั้นมา
<laughs>
นะครับผมรวยมากบริษัทเนี้ยนะครับ นะครับโอเคตัวสุดท้ายแล้วนะครับตัวที่รออยู่นะครับไวน์หวานครับก็สังเกตได้ว่าเสิร์ฟในขวดเล็กกว่าด้วย นะครับผมทำไมอ่ะก็เหมือนเรากินข้าวอ่ะกินข้าวจานหลักก็ใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะของหวานก็เหลือถ้วยนิดเดียวนะครับผมเหมือนกันเลยนะครับของไวน์หวานก็เลยขวดเล็กกว่าหน่อยนึง
ไม่อิ่ม
ไม่อิ่ม
นะขวดเล็กกว่านิดนึงนะครับผมแต่อ่ะโอเคเดี๋ยวนี้ครับทำไวน์หวานทำไงดี
ใส่น้ำตาล
เติมน้ำตาล
ใช่
<laughs> เติมเชื่อมเติมเชื่อม
น้ำเชื่อม ถูกง่ายแล้วก็เร็ว
อืม
ปัญหาของการเติมน้ำเชื่อมเนี่ยนะครับผมคือกินปุ๊บแล้วมันรู้เลย แต่งสีแต่งกลิ่นนี่อาจจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญนิดนึงนะแต่กรรมการมันรู้หมดนะครับบางคนเคยดู MasterChef ไหมบางคนโอ้ยมันเตรียมกัน
อือหือ
จริงๆกรรมการพวกนี้รู้หมดใส่สีใส่กลิ่นใส่นู่นใส่นี่นิดหน่อยมันรู้หมดจริงๆบางคนเนี้ย MasterChef เชฟกระทะเหล็กอะไรเงี้ยทำไมกรรมการมันรู้หมดเลยมันเตรียมแน่เลย รู้จริงๆพวกนี้มันรู้จริงส่งไปประกวดปุ๊บนะไอ้พวกปรุงทั้งหลายนะกรรมการนี่ เททิ้งแล้วก็ติดแบ็คลิสต์ด้วยบอกเอาของไม่ดีมาให้ฉันกินกรรมการพวกนี้หัวสูงนะ
อ่า
ปีหน้าคุณไม่ต้องมาแข่งละ นะครับไวน์ครับถ้าเกิดเติมน้ำตาลเติมน้ำเชื่อมเนี่ย จะง่ายสุดยอดอ่ะ เคยเจอน้ำผลไม้ตลาดนัดไหม กินไปแล้วรสชาติเหมือนน้ำเชื่อม มันเป็นน้ำเชื่อมนะไอ้หวานนี่จับง่ายมากเพราะว่าหวานแบบน้ำตาลเนี่ยหวานแบบผลไม้ คราวนี้ทำไงดีเขาหวานโดยธรรมชาติโดยไม่ต้องปรุงนะครับตัวนี้เราใช้เทคนิคชื่อว่า Recioto อิตาลีครับตามชื่อนี้เลย Recioto กล่าวว่าพอองุ่นสุกแล้วนะครับไม่ต้องเก็บ ทิ้งไว้บนต้นก่อน
ให้มันเหี่ยว
ให้มันเหี่ยวจนกระทั่งกลายเป็น
ลูกเกด
ลูกเกดแล้วลูกเกดเนี่ยมาทำเป็นไวน์แทน
โอ้มันก็ได้น้อยสิ
ใช่เพราะฉะนั้นจะเรียกว่าไวน์ลูกเกดก็ไม่ผิดครับ แต่คราวนี้
อันนี้ชิม
สงสัยตัว
อันนี้ชิม
อันนี้ชิม
<laughs> ชิมเองแล้ว
สงสัยตัวนี้น่าจะแพงกว่าเขา
ไม่ครับไม่ครับแต่ว่า
อันนี้ชิม
อ่ะพอมันหวานของเขานะครับมันไม่ได้หวานแบบน้ำตาลละมันหวานแบบผลไม้แห้ง
อืม
ลูกเกด
ผลไม้แห้งหวานยังไงนะครับใช่หวานลูกเกดนั่นแหละคือประมาณแบบน้ำผึ้งประมาณคาราเมลอะไรกันมากกว่าจะไม่ได้หวานแบบน้ำตาลเติมได้นะเติมได้ ถูกไหมไม่ใช่หวานแบบน้ำตาลเลยไม่ได้หวานแบบน้ำเชื่อมเลยเพราะนั้นกินปุ๊บรู้ทันทีว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่น้ำเชื่อมนะ
อือหือ
จบ7ชนิด7ประเภท7สไตล์นะครับถ้าไม่แน่ใจชิมซ้ำได้หมดเลยทุกตัวด้วยหรือมีคำถามอื่นๆอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้หมดเลยนะอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามได้
ชอบไป ตัวนี้นะ
อันนี้น้ำ
หรือว่าอันเนี้ยอร่อยกว่า
อันนี้น้ำท่วมหรือน้
อืม
อ๋อไม่อันนี้คือเบิ้ลเนื้อเลยครับไม่ท่วมแล้วไม่ท่วม
ำ
รุ่นนั้นหมดไปแล้ว
น้ำท่วมหมดไปแล้วรุ่น
หมดไปแล้ว
อ๋อน้ำท่วมหมดไปแล้วเหรอ
นั้นหมดไปแล้วน้ำท่วมหมดไปแล้ว
ไม่ อย่ามาล้อกินเลยน้ำท่วมไม่มีแล้ว
น้ำท่วมไม่มีแล้วน้ำท่วมตัวนั้นก็คือเอาทำไมเดี๋ยวก่อนเอาตรงข้ามกันเลยนะ
<laughs> เออ
น้ำท่วมนี่มันใสนะ
เออมันใสแต่
อ๋อ
มันใสนะไอ้ตัวนี้เข้มมากเลยนะ
อ่า
อ๋ออันนี้น้ำไม่ท่วมแล้วใช่ไหม
อืม
ไม่ท่วมแถมเบิ้ลเนื้ออีกนะครับผมว่านั้นตัวนี้เข้มมากเลยนะ
อ่า อ่าเบิ้ลเนื้อ
Limited Edition เลยนะ
ใช่เข้มมากเลยนะครับผมอันนี้เข้มสุดๆเลยนะครับ
ที่นี่ของน้ำ
ไม่ใช่ นะครับตรงข้ามกันเลยตรงข้ามกันเลย
อืม
ยังไงไม่เหมือนกันเลยนะครับผม
ใช่ใช่พอแล้ว
ชิมซ้ำได้ชิมซ้ำได้น้ำจะล้างแก้วเฉยๆจะทานก็ได้นะนี่น้ำดื่ม
Limited
พอละ อืม
อ่ะตอนนี้จัดโปรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ โปรที่1นะครับผมนะครับโปรเพื่อนบ้าน วายชิมไวน์ฟรีไปแล้วไวน์ทุกตัวลดเพิ่มอีก 10% ด้วยตัวไหนก็ได้นะลดเพิ่มหมดเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีโปรใช้ด้วยกันได้ด้วยอย่างตัวนี้จริงๆนะตัวนี้นะราคาเต็มนะ790ตอนนี้เหลือ690แล้วเพื่อนบ้านเดี๋ยวลดอีก
อืม อืม
10% ด้วย
อืม
อ้าวส่วนตัวนี้ครับผมปกติต้องใช้สิทธิ์แลกซื้อแต่เพื่อนบ้านกันไม่ต้องใช้สิทธิ์ครับราคาจาก690เหลือ500เลย
อืม
นะโรเซ่ลดเลยทันทีนะครับได้ทุกตัวเลยนะได้ทุกตัวเลยนะครับนะครับ
เอาพี่อยากกินโรเซ่อยู่แล้ว
โรเซ่ลดเลยวันนี้ลดมีส่วนลดให้ด้วยเลย นะครับผม
ว้าวไหนเดี๋ยวก่อน
อ้าว นี้คร่าวๆชิมซ้ำได้ไม่แน่ใจชิมซ้ำได้เลยนะ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เห็นใส่เสื้อฮาร์เลย์เล่นฮาร์เลย์กับเขาด้วยใช่ไหม เพราะว่ามีเนี่ยครับเขาชื่อคุณโจ อยู่ใกล้ๆนี้เองอ่ะไม่แน่ใจรู้จักกันหรือเปล่า เขามาเปิด คาเฟ่อยู่ อ่ะไม่แน่ใจรู้จักหรือเปล่าแก๊งฮาร์เลย์เหมือนกัน
คุณนะอืม
เขาเปิดคาเฟ่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับผมเป็นร้านอาหารเพิ่งเอาเขารับของเราไปลงเพิ่งเอาไปเอาของเราไปลง
อืม
ครับผม
ใครนะคะ
น่าไปนั่งเนาะ <laughs> อันนี้ขวดเท่าไหร่คะเนี่ยอันเนี้ย
ชื่อโจ ชื่อคุณโจ ราคาเต็มนะ990เดี๋ยวลดอีก 10%
อืม เอา
อืม
ไม่ต้องห่วงผมเอารถกระบะมาจะเอากี่ลังได้หมด
<laughs> ไม่ได้เยอะขนาด
เอากี่ลัง
ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ผมวิ่งได้สองเที่ยวเลยไม่เป็นไร
อืม
พี่ดีลองซื้อไปฝากแฟน